ประมาณ สาม กิโลเมตรกว่าๆนะคะ หนึ่งคันนั่งได้ สอง ท่านนะคะห้า
ไปแล้วความเร็วสูง <laughs> ไปแล้ว
ประมาณ สาม กิโลเมตรกว่าๆนะคะ หนึ่งคันนั่งได้ สอง ท่านนะคะ ห้าสิบ นาที สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ไปไหมครับ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ รถเอ
ไปแล้วครับสู้ไหม
ที วี ธงสีเขียวของเรานะคะ เข้าป่าชุมชนฟรีนะคะ ปกติเข้าป่าชุมชนค่ะ
ไปแล้วครับ รู้รถด้วยนะลูก อ่า เดี๋ยวให้แม่ยิงโชว์ โดนเปล่า ว้าว ว้าว เข้าเป้าสามดอกเลยป่ะ แล้วดีมาแล้ว ย้อนกลับมาอโนลองทีดิลูก แม่จับมือหน่อย โดนไหมไดโนโดนเป้าไหม
รถสีขาว
ดูโนมองเป้าเล็ง
เย้ ยากไหม
ไม่ยากอ่ะ ดึงเบรกไว้มันก็ไม่เร็วคือซ้อนได้เนี่ย
มันลื่นเหรอมันปัดเหรอตรงนั้นอ่ะ
ปัดนิดนึง
<laughs>
เล่นไหมตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเล่น ฟอร์มูล่าม้งกันนะครับ
ดิมดิมดิมหน่อยอะดิม
ไดโนกล้าเล่นไหม นี่ไงที่เรากำลังจะขึ้นไปลูก เรากำลังจะไปเล่นฟอร์มูล่าม้ง
ไหน
อยู่ข้างบนไง
คิงคองกันไง
ฮะ
แล้วพ่อจะไปดูคิงคองกันไง
เดี๋ยวก็ไปดูไงเล่นอันนี้เสร็จก่อน
ไปดูด้วย
กลัวไหมครับ โอเค
แต่ที่ดินกลับมาแต่ที่ดินขับขับรถ เหมือนลุงต้นใช่ไหม อันนี้เล่น เล่นอะไรเสร็จ
เลอะลูกเลอะ ทำไม แม่เขาดมจะดมรอเลยลูก
มันลื่นด้วยอ่ะ
รอก่อนลูกเดี๋ยวเพื่อน
เอาคันไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาขึ้นมาให้ครับ
นี่
โอ้อยู่ใกล้ทุ่งกังหันนิดเดียวเอง
ตอนที่ไปดูไดโนเสาร์ที่นี่ใช่ไหม ดูไดโนเสาร์ที่เขาเขาใช่ไหม
ของเรามาแล้ว
โน้ตถอยครับไอ้ดินถอย
มาแล้วโอ้ยสองคันเลย มา ดันตัวลงไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ก็ไม่รีบเลย ระวังใครอ่ะ <laughs> อดินเล่นไหม ไปแล้ว ไปแล้ว
ตั้น ตั้น ไอ้ ไอ้ ไหน
<laughs>
ถ้าลุงต้นถ้าลุงต้นช่วยในนี้
ไปแล้วความเร็วสูง
ไม่เอา
<laughs> ไปเลย โอ้ยเร็วมาก ไปเลย
ยืนอยู่นี่
เป็นไงครับ เป็นไงครับ ชอบไหม
โอ้ไหมชอบไหม อดีเล่นไหม ลงฟอร์มูล่าม้งลงมา มาเลยครับ <laughs> ดูหน้า หน้าดูหน้า ขอดูหน้าหน่อยครับ ดูหน้าหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
ไป
อ่า
เตรียมไปฐานต่อไป
โอเค อ่า เราจะมาขับอันนี้กันต่อนะครับ เย่เย่บาย
อ๋อไปตามไม่ติดเหรอ โอ้ยนี่เขาปิดอดเลย ขวามือครับ ตามไปแม่ เป็นโนด้วย ไอ้โน ช่วยพ่อบังคับสิลูก อ้าวไปไหนอ่ะ ทางนี้ ตามไหม ตามพี่ดินไหม
ดูสภาพรองเท้า ของน้องไดโน